วากิว A5 ครับชอบส่วนตัวครับพี่เป็นคนชอบทานเนื้อก็เลยอยากให้เอามาเป็นอะไรแปลกใหม่ในร้านของเราครับเราจะลวกทุกอย่างไว้ข้างล่างก่อนใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเอาเนื้อวากิวโปะไว้ข้างบน 2-3 แผ่นแล้วก็น้ำซุปร้อนๆเลยเดือดๆเลยด้านเพื่อที่ไม่ให้เนื้อแข็งไว้ครับเนื้อวากิวของเรานะครับเนื้อออส top size เป็นเกาเหลาครับก๋วยเตี๋ยวลวกจิ้มหรือไม่ก็เป็นกะเพราครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อออสนะครับราคา150 บาทครับ3แผ่นเต็มๆเลยครับพี่ส่วนเป็นเกาเหลา200ครับเกาเหลาอยู่4แผ่นครับถ้าเป็นลวกจิ้ม200 บาทครับข้าวหมกไก่เริ่มต้น70 บาทครับหมกไก่ทอดหมกไก่ต้มเริ่มต้น70 บาทครับกะเพราเนื้อวากิวครับ100 บาทครับหมกเนื้อ100 บาทครับพอมาเริ่มพักหลังก็ลูกค้าก็กลับมากินเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกต่อนะครับอยากให้ลูกค้าชาวคอเนื้อครับได้ลองครับอาจจะเป็นแค่ร้านข้างถนนนะครับแต่เราอยากให้ลูกค้าได้ลอง สวัสดีครับชื่อเล่นชื่อโบเจ้าของร้านคอเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับอันนี้จะเป็นสาขาใหม่ครับสาขาพันนกครับอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่โยธินพัฒนาซอย3ครับเลียบด่วนมี feedback ในคอมเมนต์ลูกค้ามาว่าอยากให้มาเปิดฝั่งที่จรัญบ้างผมก็มาตามคำเรียกร้องเลยครับอยากให้ชาวจรัญนะครับมาทานที่ร้านคอเนื้อสาขาพันนกได้เลยนะครับมาตามคำเรียกร้องแล้วครับลูกค้าต่อคิวหนักเลยครับของผมอร่อยอะพี่วัตถุดิบของผมคัดสรรมาอย่างดีเลยครับแล้วก็จะเป็นถ้าในตัวเนื้อตุ๋นเราก็ตุ๋นไม่เปื่อยเกินไปแล้วก็ไม่เละเกินไปครับ
เราตุ๋นนานไหมกว่าจะได้ความเปื่อยที่เราต้องการ
ประมาณ 6-8 ชั่วโมงครับพี่ก็จะอยากให้ลูกค้าได้ทานแบบสู้ฟันนิดนึงครับพี่ไม่เปื่อยเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปครับที่สำคัญของที่ร้านเลยนะครับชิ้นเราใหญ่แน่นอนครับลูกค้าอิ่มแน่นอนถ้าสมมุติลูกค้ามาทานก็คือแนะนำให้เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นพวกหม้อไฟอิ่มแน่นอนครับ
หวาน แน่นอน
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสูตรของอาม่าครับพี่อาม่าทำให้ทานเวลาไปเชงเม้งครับก็เลยขอเข้าไปช่วยไปดูก็เลยเกิดมาเป็นถึงร้านคอเนื้อครับตุ๋นยาจีนครับพี่เป็นสมุนไพรจีนอย่างเงี้ยครับน้ำซุปผมหอมอร่อยหวานมันครบรสแน่นอนครับนัวเลยครับจะเป็นเหมือนสมุนไพรอะครับพี่ใช่ครับบางๆพอได้กลิ่นแน่นอนส่วนของเนื้อจะเป็นพวกน้ำเนื้อเปื่อยเอ็นเนื้อวากิวครับเครื่องในจะมีไส้ขอบน้ำปลาคีริ้วตับอย่างเงี้ยครับวันหนึ่งโลได้ครับพี่เนื้อตุ๋นเยอะมากครับ 4-5 หม้อต่อวันหม้อใหญ่ครับ แน่นอนต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเลยครับพี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวหมกไก่ข้าวหมกแกะเป็นพวกเนื้อวากิวครับพี่เป็นพวกกะเพราเนื้อวากิวถ้าใครที่ไม่ทานเนื้อก็จะเป็นพวกหมกไก่แล้วก็หมกไก่ทอดครับอยากให้ทุกคนได้ลองครับพี่ราคาจับต้องได้และอิ่มแน่นอนให้เต็มคำเลยครับก๋วยเตี๋ยวทุกอย่าง60 บาทครับก็จะเป็นเนื้อตุ๋นเนื้อสดลูกชิ้นเอ็นผ้าคีริ้วน้ำพวกไส้พวกขอบอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอันนี้เราให้ลูกค้าเลือกได้ว่าอยากใส่อะไรบ้างไม่อยากใส่อะไรบ้างครับ250 บาทก็เริ่มต้นได้แล้วครับพี่อิ่มๆแน่นอนถ้าเอาแบบอิ่มๆเลย2ท่านกำลังดีครับ 2-3 ท่านกำลังดีเลย ถ้าจะเป็นพวกเกาเหลาก็จะเป็นเกาเหลาเนื้อวากิวครับพี่ที่ออกเยอะ แล้วก็ถ้าเป็นข้าวจะเป็นกะเพราเนื้อวากิวครับจุดเด่นของที่ร้านนะครับจะเป็นเรื่องคุณภาพอาหารครับแล้วก็วัตถุดิบเน้นคัดสรรมาอย่างดีเลยครับโกเบเป็นโกเบครับเนื้อวากิวเป็นเนื้อวากิวถ้าลูกค้ามาทานที่ร้านนะครับลูกค้าติดใจแน่นอนครับถ้าร้านเลียบด่วนจะเป็นเหมือนว่าเอามาเติมหม้อต่อหม้ออย่างเงี้ยครับพี่ถ้าหมดเราก็เติม แต่ถ้าของหมดเลยตุ๋นไม่ทันหรืออะไรเราก็จะปิดเนื้อตุ๋นเที่ยงตรงหมดแล้วครับปิดร้านเร็วสุดก็ประมาณบ่าย 2ครับของหมดแต่ส่วนมากจะเป็นเนื้อตุ๋นที่หมดไวครับก็ฝากร้านคอเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับสวรรค์ของคนรักเนื้อครับสาขาพันนกเปิดใหม่แล้วครับตั้งอยู่ที่ตลาดเทพเจริญครับพันนกตัดใหม่ครับเปิด9โมงตรงครับปิด3ทุ่มครับถ้าใครมาไม่ถูกนะคะเปิดใน Google Map ครับพิมพ์ชื่อคอเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสาขาจรัญก็ได้ครับก็ฝากร้านคอเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นด้วยนะครับส่วนลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปอยู่นะครับแวะมาทานได้นะครับที่สาขาพันนกครับส่วนใครที่อยู่แถวจรัญนะครับเรียนเชิญมาที่ร้านได้เลยครับเปิดแล้วนะครับ